ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเข้าตรงด้านนี้ค่ะ ขนมมันขนมจาก ข้าวต้มมัด ข้าวหลาม นี่กว่าจะได้เข้า เดี๋ยวไปเลือกเรียกทีมของเราก่อน ต้องนั่งรอกันหน่อย ไปไปได้ละ ลุกมาได้ละ มาเหยียบมาทางนี้สิ ซื้อเป็น wristband
ไม่มีราคาผู้สูงอายุ
ไม่มีใช่ไหมโอเค
คนละร้อยสามสิบเก้าบาท
โอเค
ทุกใบใช่ป่ะเฮีย อ่ะ ใส่
ติดยังไงวะนี่ไงอยู่นี่
ไม่มีเลย
อืม
นี่ไง
อ่ะ พี่ชายจะมั่นหมายอยู่ใกล้ๆ
จะมั่นหมายนะแล้วค่อย เอาสินสอดไปทีหลังนะเอาไปมั่นหมาย
<laughs> เอาให้มั่นหมาย <laughs> ได้ตั๋วละ เตรียมเข้าได้
မမဘယ်ကနေပေါ်လာတယ်
ได้คูปอง ลดค่าอาหารข้างในสวน ไป ไปเที่ยวได้ อ๋อ เราก็ว่าทำไมช้าจัง อ๋อ อ่ะ สแกน สแกน
มองหานอนไม่เจอ
เหรอ นำก็มองหาแต่ข้างหน้า
พอเท่านี้ได้ค่ะ
ซื้อบัตรแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เข้ามา อยู่นี่
สแกนเข้าได้สองทางนะคะ
เนี่ยเข้าไปในในนะบุฟเฟ่ต์สวนลำไย
อืม
เนี่ยนะ
ชอบเนี่ย อันนี้ของแท้
เข้าไปเลย
ไม่เด็ดลำไยจากต้น
ป่ะไม่รู้ อ่า
เนี่ยเนี่ยเข้าไปเลย
บรรยากาศดีค่ะ
ถ่ายรูปให้ไหม
ข้างๆก็เป็นสวนลำไย เนี่ย อ๋อ เขาอันนี้ไง บุฟเฟ่ลำไยไง
นี่เหรอ
อ่า
แค่ผ่านลำไยนี่เขากินตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
เอามาแล้วเหรอ เร็วจังเลยเดี๋ยว
นี่ไง
อ๋อไปหยิบ
บุฟเฟ่ลำไย
บุฟเฟ่อ๋อ
เออนี่ไงนี่ไง กินฟรีกินฟรี
เดี๋ยว กูเลยทำไม่ถูกเลยอ๋อมาละ
กินฟรีเก้าเก้า
มาละ
เก้าเก้าร้อยสามสิบเก้าบาทต่อคน
<laughs>
แล้วก็ห้ามนะ
อ๋อ
โลสองร้อยนะ
อ๋อ นี่ไงพี่ดำชวนนอมไปเอากันอันนี้เนี่ย <laughs> เอาลำไย
เอาลำไยนี่ไง
<laughs> กูฟังแล้วกูตกใจ
นี่นะ
ผมคิดว่าจะเสียตัวซะละ
กินได้กินไป ถ้าใส่ถุงกิโลละสองร้อยนะครับ
อ๋อ
เอาเจ๊กิน
อ่ะกินเลยกินเลยกินเลย
กินจ้ะตอนกินเลยจ้ะ
ลำไยสด
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละวาง
แต่แต่เนื้อมันไม่ค่อยนั่นนะเนื้อมัน
อืม เม็ดใหญ่ดีแต่เปลือกหนาแต่เปลือกหนา
เออเม็ดใหญ่ดีใช่
นั่งไอ้แก
นี่มันไม่นั่นไอเนื้อมันไม่ไม่เด้งเนื้อมันนิ่มๆ
ท้อท้อ
เนื้อมันเสร็จ
เอากระจานมาใส่ เขาใส่เม็ด
หวานดี
หวานแต่ว่าเนื้อมันไม่
อืม เอาไมโครโฟนให้เฮียอันหนึ่ง
เออคำว่าบุฟเฟ่ลำไยเรานึกว่าเสียเงินเว้ย
นี่ แขกที่เข้ามากัน
ว้าย นั่งไม่ถนัดเลย
ก็มานั่ง ปาร์ตี้กัน นู่น
เอานั่นไปหิ้วมาอีกอันนึงละ
เออ
จะกินหมดหรือวะ
แผนกเก็บลำไยมาอีกอะ อ๋อ ก็ดีบรรยากาศดี ถึงใจ <laughs> โอ้ดีจังเลยสวนนี้มีบริการด้วย <laughs> หวานไหมล่ะตะโก หวานอืม
เอาเครื่องวัดน้ำตาลมาด้วยป่ะ เอาเครื่องวัดน้ำตาลมาด้วยป่ะ
อ่ะคุณดู
ขอบคุณค่ะ
นั่งพระเพียบไม่เป็นเว้ยนั่งพระเพียบแบบพระเนี่ยโอ้โห
อย่างนี้อย่างนี้ได้ป่ะ
บอกว่าชูขาชูขาไม่เป็นไรเรากันเอง
อย่างนี้ก็เรียกว่ากินสด
เขาเรียกว่ายืดขา
เอาเหรอ
มีแผนกแกะให้ด้วย
เหมือนกัน เหมือนกันเนื้อแบบเดียวกันเลย
อืม
อ้าวชาลีค่าค่าบัตรผ่านประตู
ไม่เป็นไร
สามคนเอาไปเถอะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอาไม่เอา
พามาเที่ยวแล้วมะ thank you
เอาหน้าแพง
ไปกินข้าวก็ได้วะ มื้อต่อไป
เออ
อืม
ไม่ต้องออกนะ
มื้อต่อไปอย่าห้ามแย่งแย่งนะเว้ย เออมา
ชิมละหวานดี
มาจากเพชรบูรณ์ แล้วไอ้เต้ก็รับกระทันหันโทรไปถึงถึงหน้าบ้านแล้วโทรหาเขาเขาก็ออกมาเลย
อืม กลับได้เลย
แรกๆจะไม่ให้เขาไปกลัวมันจะเบียดกันไง
ที่สวนเมเปิ้ล เนี่ย พวงเบ้อเร่อเลย เขาให้เด็ดเอาได้ เราก็เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยอย่างนี้ได้ แล้วก็เก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะเราไม่ได้เอาลูกเล็กของเขานะ เราไม่ต้องไปดึงของเขาทั้งหมดจริงๆนู่นน่ะ เนี่ยข้างบนนั่นน่ะ ลูกใหญ่อ่ะแต่เราเตี้ยเอาไม่ถึง ได้อีกหน่อยนึง โอ้ย เตี้ยได้แค่นี้ นี่อันนี้ก็อยู่แค่นี้เองเนี่ย แค่หน้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวหยิบเอาได้เลย นี่เห็นไหม โอ้โหเต็มกำมือแล้วอะ ไปพอละ กลับที่ตั้ง
เรากินไม่เยอะ
อืม เก็บมาเมื่อกี้นี้ไม่เล็กมาก อันนี้ที่เก็บมาสดๆเลยทีเนี้ย จริงๆเขามีบริการเป็นตะกร้าแบบนี้
ให้เล่นให้เล่น
แต่เราเก็บเอาตามต้นชิวๆเดี๋ยว
ได้ก็สีไม่เหมือนกันด้วยนะเนี่ยสีเนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหมของเราสดกว่าใช่ไหม
เออ
พี่ดำมี
เก็บจากต้นเลย
เออน้ำมันล้างลำไย <laughs> มันนั่งอยู่ตรงไหนวะ
นี่จะออก บานแล้วอันนี้
อืม ไม่เล็กนิดเดียว กินเสร็จก็มีน้ำให้ล้างมืออุ้ยแรงเกิน มีน้ำยาให้ล้าง แต่เราไม่ต้องโอเค อ๋อน้ำเต้า บุฟเฟ่ลำไย
มีคนเข้าอยู่ทุกห้องเลย
บุฟเฟ่ลำไย
มี
โอ้ซุ้มนี้คนรอคิว
ให้เข้าปากหน่อยดิ
เขาเขาห้ามเด็ดจากต้นใช่ไหม
<laughs>
ไม่ไม่เด็ดจากต้นค่ะอ่ะ
ห้ามใช้มือเด็ดอ่าเฮียใช้ฟันเด็ดเลยนะ
อ่ะอ่ะปากอ่ะอ้าม
เออ <laughs>
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นู่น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 พวงนั้นน่ะ
โอ้โหพวกนั้นมันเลย
โอ้ผมมาเริ่มเลย
โอ้พวงเบลเลอร์เลยเออ โอ้โห นั่นน่ะเต็มไปหมดเอออะไร
โอ้โหเนี่ย ยื่นหน้าออกมาอีกหน่อยมันมืด
เขาห้ามใช้มือเด็ดพี่ดำเมื่อกี้น้องไม่ได้อ่านป้ายเด็ดของเขาไปซะเต็มที่เลย
ผมมาเริ่มเลย
เออเนี่ยใหญ่ๆมากเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มันก็ไม่ธรรมดา เยอะ
อืม นั่นแหละยืนตรงนี้แหละ
มา เจ๊
ยืนยืนกลุ่มนี้ก็ได้
มามามา
อ่าเป็นที่ระลึกนะ
คนดำเราเข้ามา
มึงสูงเสือกโผล่ไปสูงเลย
เออ
เนี่ยจะได้เห็นว่าลำไยถ่ายตรงไหนอ่ะ
เออหนึ่งสองสาม
เออนี่
เดี๋ยวกันนะท่านี้ถ่ายเป็น โซนขายอาหาร โซนของทานเล่นเครื่องดื่ม เว